ยกเลิกเราไม่ทิ้งกันกรุงไทยมีคำตอบลงทะเบียนอีกรอบทำได้หรือไม่ ธนาคารกรุงไทยนะครับ มีการตอบคำถามนะครับสำหรับ การยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันในมาตรการการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ยกเลิกแล้วจะลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่มาดูกันเลยครับ ภายหลังนะครับที่ธนาคารกรุงไทยนั้น เปิดให้ขอยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมาตรการการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะขอยกเลิกการลงทะเบียนเนื่องจากลงทะเบียนผิดพลาดคาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับ โดยสามารถกดยกเลิกได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนนะครับปี 63 เป็นต้นไปนั้นซึ่งต่อมาได้มีหลายคนนะครับเกิดความสงสัยว่า หากขอยกเลิกการลงทะเบียนไปแล้วจะสามารถขอลงทะเบียนใหม่อีกครั้งได้หรือไม่นะครับทั้งนี้แฟนเพจ กรุงไทยแคร์นะครับได้โพสต์ข้อความว่าขอยกเลิกแล้วไม่สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้แต่หากได้รับ SMS ยืนยันเรียบร้อยแล้วจะไม่สามารถขอยกเลิกการลงทะเบียนได้สำหรับท่านที่ต้องการแก้ไขข้อมูล ต้องรอนะครับรอ SMS แจ้งลงทะเบียนไม่สำเร็จ ก่อนนะครับจึงจะสามารถแก้ไขข้อมูลได้ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของผู้ลงทะเบียนที่ให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนผ่านการตรวจสอบและคัดกรองตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วนะครับจะมีการทยอยส่ง SMS นะครับเพื่อแจ้งผลการลงทะเบียนทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 63 เป็นต้นไป ในการนี้นะครับ ผู้ใด ได้รับสิทธิ์ขอให้รอรับเงินนะครับการโอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบสาเหตุได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com ได้ครับ
อุตมะเผย มาตรการระยะ 3 มีแนวคิดแจกเงินเยียวยาต่อ นายอุตมะสาวนายนนะครับได้เปิดเผยในมาตรการการดูแลเศรษฐกิจที่จะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระยะที่ 3 มีแนวคิดนะครับในการแจกเงินเยียวยาที่ได้รับผลกระทบ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อดูแล ครอบคลุมทุกกลุ่ม นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ได้หารือถึงแหล่งเงินที่จะใช้ในมาตรการระยะที่ 3 เพื่อดูแลเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ว่า จะมาจาก2ส่วนหลักคือ งบประมาณ และเงินกู้ เพื่อมีเม็ดเงินเพียงพอที่จะดูแล ภาพรวมของเศรษฐกิจในระยะ 6 เดือน ทั้งนี้สำหรับงบประมาณนั้นทางสำนักงาน งบประมาณจะได้จัดสรรดูแล ในเรื่องของกฎหมายเช่นการโอนงบประมาณรายจ่ายปี 2563 บางส่วนจากหน่วยงานต่างๆ แต่จะต้องไม่กระทบต่องบประมาณประจำ ส่วนการกู้เงินนั้นก็จะมีการออกพรก.เงินกู้ฉุกเฉิน ส่วนวงเงินรวมทั้งการโอนและเงินกู้นั้น จะเป็นเท่าไหร่ยังไม่บอกและบอกไม่ได้ เพราะขึ้นอยู่กับโครงการที่เสนอ ซึ่งโครงการที่เสนอนั้นจะเป็นการดูแลให้ครอบคลุม 4 กลุ่ม หลักๆ คือกลุ่มที่ต้องได้รับการเยียวยาต่อเนื่อง กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้ประกอบการ และกลุ่ม ตลาดเงินและตลาดทุนนะครับ ถามว่าจะมีการแจกเงินต่อหรือไม่ ขอตอบว่าอะไรที่มีอยู่ก็ยังมีต่อเพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นกลุ่มไหน โดยรัฐบาลจะต้องดูแลทุกกลุ่ม ด้านความคืบหน้านะครับของมาตรการเราไม่ทิ้งกันในวันนี้นะครับ ยอดลงทะเบียน รับเงิน 5,000 บาทวันที่ 4 เมษายน ปี 2563 ทะลุไป 24 ล้านคนแล้วนะครับ การลงทะเบียนผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน.com เพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น 3 เดือนนั้น สำหรับผู้ได้รับเงินเยียวยานะครับจากผลกระทบโควิด -19 ล่าสุดทางเว็บไซต์สนุก .com นะครับได้รวบรวมรายงานจากแหล่งข่าวนะครับจากกระทรวงการคลังว่ามีผู้ ลงทะเบียนนะครับยอดล่าสุดนะครับเมื่อเวลา 12:10 น.แตะไปที่ 24 ล้านคนแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางกระทรวงการคลังได้ปรับเวลาในการลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทใหม่นะครับโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 6:00 น.จนถึง 23.59 น.นะครับของทุกวันเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนคือวันนี้เป็นต้นไปครับ
แจกเงินคนพิการเพิ่มรายละ 1,000 บาท พักจ่ายหนี้ 1 ปี ฝ่าวิกฤตโควิด -19 นางสาวรัชดา ธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุว่าคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติได้ประชุมคณะกรรมการถึงมาตรการการช่วยเหลือผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ประชุมจึงเห็นชอบ 4 มาตรการในการช่วยเหลือได้แก่ มาตรการที่ 1 การจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ กว่า 2 ล้านคนทั่วประเทศ รายละ 1,000 บาท เพิ่มเติมจากเบี้ยพิการ ที่จะเข้าในทุกเดือนอยู่แล้ว โดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พร้อมประสานกรมบัญชีกลาง เพื่อให้โอนเงินตรงเข้าบัญชี ในเดือนเมษายนนี้ มาตรการที่ 2 พักชำระหนี้คนพิการที่กู้เงินจากกองทุนเป็นระยะเวลา 1 ปี นับจากเมษายนมีจำนวนลูกหนี้จำนวน 134,000 คนนะครับ มูลค่าหนี้กว่า 3,800 ล้านบาท มาตรการที่ 3 นะครับ เสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ทบทวนมติในการเพิ่มเบี้ยผู้พิการแก่ผู้ที่มีบัตรผู้พิการทั่วประเทศไทย 2 ล้านคนนะครับ แม้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และข้อที่ 4 นะครับ ที่จะช่วยนะครับ ให้อนุกรรมการปรับระเบียบการกู้เงินกองทุนนะครับ ให้ผู้พิการได้รายละ 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ระยะเวลาปลดการชำระหนี้ 1 ปี วงเงิน 2,000 ล้านบาท
เปิดปฏิทิน บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนเมษายน ได้รับเงินวันไหนบ้างมาดูกันเลยครับ สำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ ในเดือนเมษายนนะครับ ทางรัฐบาลจะโอนเงินช่วยเหลือในด้านใดบ้าง มาดูกันตามปฏิทินเลย วันที่ 1 เมษายนนะครับ 2563 ผู้มีสิทธิ์รับเงินนะครับ จะได้รับคนละ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ต่อเดือน แต่ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ เงินในส่วนนี้จะเป็นเงินที่ใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ตามร้านธงฟ้าประชารัฐ ซึ่งจะมีมาทุกเดือนเลยนะครับ 200 บาทสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี และ 300 บาทนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีครับ ถัดมารายการที่ 2 ค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ จะแบ่งเป็นค่ารถโดยสารรถเมล์นะครับ รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือนนะครับ ใช้ชำระผ่านโดยช่องทาง e-ticket นะครับ ถัดมาจะเป็นค่าโดยสารรถบขส.อีก 500 บาทต่อเดือนครับ สุดท้ายจะเป็นค่าโดยสารรถไฟนะครับ 500 บาทต่อเดือน วันถัดมานะครับ คือวันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับ จะเป็นรายการการคืนเงินภาษี 5% นะครับ หรือ VAT 5% นั่นเองครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่เติมเงินเข้าบัตรนะครับ แล้วใช้เงิน จากบัตรนะครับรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อระบบ POS นะครับ ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 ไปจนถึง 30 กันยายน 2563 นะครับรัฐบาลจะคืนเงินภาษีแวต 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้นะครับสามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับหรือรูดซื้อของนะครับตามร้านธงฟ้า และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ โดยผู้มีสิทธิ์ ได้รับเงินเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรนะครับแล้วใช้จ่ายเพื่อซื้อของในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับจึงจะได้รับเงินคืนภาษีแวต 5% เข้าบัตรตามยอดที่ใช้จ่ายเช่นซื้อของผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ ด้วยเงิน 100 บาทนะครับก็จะได้คืนในเดือนถัดไป 5 บาทนะครับ ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับจากตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยโดยใช้บัตร ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับ และเงินในส่วนนี้จะต้องไม่เกิน 500 บาทต่อเดือนนะครับที่จะมีการคืนให้ ถัดมานะครับจะเป็นวันที่ 18 เมษายน ปี 2563 นะครับ ส่วนที่ 1 จะเป็นค่าน้ำประปานะครับจ่าย ให้ไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ ต่ออายุให้จากมาตรการเดิมโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนนะครับต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 นะครับไปจนถึงเดือนกันยายน 2563 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 11 เดือนครับ ผู้มีสิทธิ์รับเงินนะครับ ได้แก่ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ 100 บาทและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นค่าไฟฟ้านะครับจ่ายไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับเป็นการต่ออายุมาตรการเช่นเดิมครับเหมือนด้านบนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 ไปจนถึงเดือนกันยายน 63 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 11 เดือนนะครับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับได้แก่ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับและได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับหากยังไม่เคยลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากผู้รับสิทธิ์มีจำนวนมากนะครับอาจทำให้แต่ละคนได้รับเงิน ในเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับ